เรียนคณะกรรมการวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการศึกษาประสิทธิภาพของก้อนดินปุ๋ยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของยางนา สาขาวิทยาศาสตร์กายภาพโดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ นางสาวชนากานต์ วาริน และดิฉันนางสาวพิมพ์รติเก่งทันกาล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยมีครูที่ปรึกษาคือ นางสาวสุรจิตา เศรษฐภักดีค่ะ ค่ะที่มาและความสำคัญนะคะ ไม้ยางนาเป็นไม้ที่มีผู้นิยมใช้สอยกันมาก จัดเป็นพันไม้ในวงดิปเทโรคาเปเซีย สกุลดิปเทโรคาปัส แทบทุกส่วนสามารถก่อให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยปริมาณไม้ยางนาในประเทศไทยลดลงนะคะทำให้ไม้ยางนาเกือบจะสูญพันธุ์เนื่องจากไม่สามารถทดแทนด้วยการเกิดขึ้นใหม่ตามธรรมชาติได้นะคะ จึงจัดเป็นไม้หายากที่จำเป็นต้องมีการอนุรักษ์ค่ะ มีสารเคมีอินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในการปลูกพืชนะคะ ก็คือมูลควาย แมลงกุจีจะย่อยสลายขับมูลควายออกมาได้ดินร่วนซุยเหมาะสมแก่การปลูกพืชค่ะ จึงทำการศึกษาจากก้อนดินปุ๋ยที่มีต้นแบบมาจากเบ้ากุจีค่ะ ที่ทำมาจากมูลควายเพื่อการเจริญเติบโตของต้นยางนาโดยเฉพาะการเพิ่มจำนวนให้เพียงพอต่อความต้องการในอนาคตค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาเปรียบเทียบอัตราส่วนของมูลควาย ดินเหนียว กากกาแฟ และตัวเสริมประสิทธิภาพ ประกอบด้วยเปลือกทุเรียน เปลือกถั่วลิสง และเปลือกกล้วย ห่อหุ้มเมล็ดยางนาที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นยางนาค่ะ สมมติฐานนะคะ ก้อนดินปุ๋ยที่เสริมประสิทธิภาพด้วยเปลือกทุเรียน เปลือกกล้วย และเปลือกถั่วลิสงนะคะ โดยก้อนดินปุ๋ยที่มีปริมาณกากกาแฟมากที่สุดจะสามารถเพิ่มการเจริญเติบโตของต้นยางนาได้ดีที่สุดค่ะ ตัวแปรที่ศึกษานะคะ ตัวแปรต้น อัตราส่วนของมูลควายต่อดินเหนียวต่อกากกาแฟและต่อตัวเสริมประสิทธิภาพค่ะ ตัวแปรตามการเจริญเติบโตของต้นยางนา ตัวแปรควบคุมนะคะ อัตราส่วนของน้ำเชื้อเห็ด สถานที่การทดลอง ระยะเวลา และชนิดของเมล็ดพืชค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ สามารถพัฒนาก้อนดินปุ๋ยที่สามารถเพิ่มการเกิดของต้นยางนาได้ ลดการใช้ถุงเพาะพลาสติกที่ก่อให้เกิดขยะ ลดปัญหาการกำจัดพลาสติกที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนได้ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่าไม้จากภาวะโลกร้อนที่อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ เพิ่มจำนวนประชากรของต้นยางนาในธรรมชาติได้ค่ะ โดยวิธีการทดลองประกอบด้วยวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ มูลควาย ดินเหนียว กากกาแฟ เปลือกถั่วลิสง เปลือกทุเรียน เปลือกกล้วย น้ำเชื้อเห็ดเผาะเมล็ดยางนา เครื่องชั่งน้ำหนัก ถาดอบและบีเกอร์ค่ะ ตอนที่หนึ่งนะคะ คือการเตรียมส่วนประกอบค่ะ ตอนที่สองนะคะ การเตรียมอัตราส่วนที่เหมาะสมนะคะ โดยหนึ่งนำตัวเสริมประสิทธิภาพคือเปลือกกล้วย เปลือกทุเรียน เปลือกถั่วลิสง ผสมกันในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ และต่อมานะคะนำผสมกับมูลควาย ดินเหนียวต่อกากกาแฟเป็นห้าอัตราส่วนค่ะ โดยใช้อัตราส่วนดังนี้นะคะ โดยน้ำหนักต่อปริมาตรค่ะ สาม นำชิ้นตัวอย่างขึ้นรูป สี่ ทดสอบประสิทธิภาพโดยทำสามครั้งซ้ำค่ะ ห้า นำอัตราส่วนที่เหมาะสมนำไปขึ้นเป็นก้อนดินปุ๋ยต่อไปค่ะ ตอนที่สามนะคะ การทดสอบประสิทธิภาพของชิ้นงานตัวอย่างของก้อนดินปุ๋ยค่ะ การศึกษาลักษณะทางกายภาพนะคะ คือการศึกษาลักษณะทั่วไปเช่นรูปร่างและลักษณะตอนขึ้นรูปค่ะ การศึกษาการอุ้มน้ำนะคะ เราจะทำการเอ่อเอาก้อนดินปุ๋ยนะคะ ไปแช่น้ำประมาณหนึ่งชั่วโมงและนำขึ้นมาชั่งน้ำหนักโดยที่ไม่มีการซับน้ำค่ะ ค่ะสำหรับการศึกษาความชื้นในดินนะคะ เราจะทำเหมือนกระบวนการของโครงการทางวิทยาศาสตร์ Globe Thailand ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ การอุ้มน้ำจะมีเปอร์เซ็นต์จากน้ำหนักชิ้นงานตัวอย่างหลังแช่น้ำลบน้ำหนักชิ้นงานตัวอย่างก่อนแช่น้ำส่วนน้ำหนักชิ้นงานตัวอย่างก่อนแช่น้ำคูณหนึ่งร้อยค่ะ ความชื้นในดินนะคะ หาได้จากมวลของดินเปียกลบมวลของดินแห้งส่วนมวลของดินแห้งลบมวลของกระป๋องเปล่าค่ะ จะได้ความชื้นในดินในหน่วยกรัมต่อกรัมค่ะ ตอนที่สี่การขึ้นรูปนะคะ หนึ่งคือผสมอัตราส่วนที่เหมาะสมแล้วนะคะ สองนำเมล็ดกล้านะคะนำไปใส่ไว้ในกลางของก้อนดินปุ๋ยค่ะ สามนำไปเพาะในกล่องเพาะขนาด ยี่สิบคูณสี่สิบคูณสามสิบ เซนติเมตรค่ะ สี่รดน้ำเช้าเย็นจนมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ตอนที่ห้าการศึกษาและเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของต้นกล้ายางนานะคะ คือควบคุมดูแลเหมือนกันทุกแปลง บันทึกข้อมูลลักษณะการเจริญเติบโตของต้นกล้าโดยวัดความสูงของลำต้น ความกว้าง ความยาวของใบ บันทึกข้อมูลโดยใช้ระยะเวลา สาม อาทิตย์ และนำข้อมูลมาเปรียบเทียบแต่ละชุดค่ะ
ค่ะสำหรับผลการทดลองนะคะ การศึกษาลักษณะทางกายภาพนะคะ ในชุดห้าทางชุดห้าการทดลองนะคะ ชุดการทดลองที่สามค่ะ มีลักษณะทางกายภาพที่ดีที่สุดค่ะ นั่นก็คือการอุ้มน้ำได้ดี และการขึ้นรูปได้ง่ายค่ะ ค่ะการศึกษาการอุ้มน้ำนะคะ จากกราฟนะคะ จะเห็นได้ว่าชุดการทดลองที่สามค่ะ มีเปอร์เซ็นต์การอุ้มน้ำลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นค่าที่ดีที่สุดค่ะ การศึกษาความชื้นในก้อนดินนะคะ ก็คือชุดการทดลองที่สามมีค่าความชื้นดินที่มากที่สุดจากห้าชุดการทดลองค่ะ ต่อไปเป็นผลการทดลองทางกายภาพของต้นยางนาค่ะ กราฟสีเขียวนะคะ จะเห็นได้ว่าจากทั้งชุดห้าการทดลองนะคะ มีการเจริญเติบโตที่มากที่สุด ค่ะจากการศึกษานะคะ พบว่าอัตราส่วนที่เหมาะที่สุดในการผลิตก้อนดินปุ๋ยนะคะ คือชุดการทดลองที่สามค่ะ ซึ่งมีอัตราส่วนตัวเสริมประสิทธิภาพนะคะ ก็คือ สองต่อสอง ต่อ สิบหก ต่อ สอง ค่ะ โดยมีน้ำหนักค่าทดสอบการประสิทธิภาพที่มากที่สุด โดยมีค่าการอุ้มน้ำและค่าการทดสอบความชื้นอยู่ที่ร้อยละลบหนึ่งร้อยและ แปดสิบเจ็ดจุดสอง ตามลำดับค่ะ ก้อนดินปุ๋ยที่มีปริมาณกากกาแฟมากที่สุดนะคะ จะสามารถเพิ่มการเจริญเติบโตของต้นยางนาได้ดีที่สุดค่ะ เนื่องจากกากกาแฟมีส่วนช่วยในการอุ้มน้ำของดินได้ดี เพื่อช่วยในการเจริญเติบโตของต้นยางนาในระยะเริ่มต้น ส่งผลให้มีอัตราการเกิดมากที่สุดค่ะ และอัตราส่วนอื่นนอกเหนือจากนี้ค่ะ ไม่มีไม่ได้มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของต้นยางนาในก้อนดินปุ๋ยอย่างมีนัยสำคัญค่ะ และการเจริญเติบโตของต้นยางนา ชุดการทดลองที่สามมีอัตราส่วนของกากกาแฟมากที่สุด และมีการเจริญเติบโตที่ดีที่สุดค่ะ ทั้งความสูงของลำต้น ความกว้างของใบ ความยาวของใบ ความยาวราก และขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้น ซึ่งจะสามารถช่วยในการลดพลาสติก และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่าไม้อีกด้วยค่ะ ค่ะชุดการทดลองที่สามนะคะ เหมาะสมที่สุดในการผลิตก้อนดินปุ๋ยค่ะ เนื่องจากมีลักษณะกายภาพที่ดี สามารถขึ้นรูปได้ง่ายและอุ้มน้ำได้ดีที่สุด มีค่าการอุ้มน้ำอยู่ที่ร้อยละลบหนึ่งร้อยค่ะ ซึ่งเป็นค่าที่ดีที่สุดในทุกชุดการทดลอง และถ้าค่าที่ติดลบมาก แสดงว่าน้ำหนักหลังแช่น้อย น้ำเข้าจนดินละลาย แสดงว่าจะสามารถดูดน้ำได้ดีกว่าค่าที่ติดลบน้อย เพราะน้ำดูดซึมเข้าได้ไม่ดีพอ แต่ไม่มีผลกระทบใดๆในโครงงานนี้นะคะ เนื่องจากการทดลองลดน้ำทุกวันแค่พอประมาณค่ะ ข้อได้เปรียบของโครงงานนี้อย่างชัดเจนนะคะ นั่นก็คือการมีกากกาแฟที่รักษาความชื้นในดิน ที่สามารถช่วยอุ้มน้ำของก้อนดินปุ๋ย ซึ่งส่งผลดีต่อการเจริญเติบโตของต้นยางนาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ